สวัสดีครับในคลิปก่อนนะครับผมได้พูดถึงเจ้าตัวปลั๊กลอยของยี่ห้อ Haco ไปนะครับว่าช่วยแก้ปัญหาหน้างานของบ้านเราได้ยังไงนะครับอย่างที่บอกก็คือตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวปลั๊กลอยของเราเนี่ยมันถูกติดในตำแหน่งของหน้าอ่างล้างหน้านะครับผมก็คืออย่างที่บอกว่ากระจกบ้านเราเนี่ยมันเต็มผืนนะครับมันก็เลยทำให้ไม่มีพื้นที่สำหรับติดตั้งเจ้าตัวปลั๊กนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยถึงแม้เจ้าตัว Haco ตัวนี้นะครับผมมันจะมีม่านนิรภัยอยู่นะครับแต่ว่าเราอยากเพิ่มเจ้าตัวหน้ากากกันน้ำให้มันนะครับหน้ากากกันน้ำของชุดมันเนี่ยมันก็มีขายนะครับแต่ว่าราคามันสูงบังเอิญผมไปเห็นเจ้าตัวหน้ากากกันน้ำของในเว็บมานะครับแล้วแบบว่าเออหน้าตามันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับนี่บล็อกหน้าตาจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับและต้องบอกว่าราคาของเขาเนี่ยถูกมากๆนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้กันน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันกันแบบแค่ละอองน้ำกันเจ้าตัวปลั๊กกันน้ำส่วนใหญ่นะครับผมก็คือคุณไม่สามารถที่จะเสียบค้างไว้ได้แต่ว่ามันก็จะมีบางยี่ห้อนะที่สามารถที่จะเสียบปลั๊กไฟค้างได้ด้วยคือถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เนี่ยคุณจะต้องถอดปลั๊กแล้วก็ปิดมันให้สนิทนะครับแต่ว่าเจ้าตัว cover ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันสามารถที่จะติดกันละอองน้ำได้นะครับเราก็สามารถที่จะเสียบใช้งานได้ด้วยเพราะว่า มันมีเจ้าตัวรูอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับสามารถที่จะลอดสายไฟออกมาได้แล้วก็วิธีการใช้งานของเขาเนี่ยก็ง่ายๆนะครับผมแค่ แค่คุณเนี่ยติดเจ้าตัวเนี้ย ไปนะครับผมแล้วก็ เปิดเจ้าตัวนี้เป็นฝาพลาสติกนะครับใช้งานแล้วก็ปิดฟึบลงไปนะครับเอาสายเนี่ยลอดลงไปข้างล่างแค่นี้ก็สามารถที่จะกันละอองน้ำเพิ่มเนี่ยได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับเราก็เลยอยากจะมา ติดกับเจ้าตัวปลั๊กลอยที่เราติดเอาไว้แต่ต้องบอกนิดนึงนะครับผมเจ้าตัวปลั๊กแบบนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัว cover ตัวนี้นะครับผมมันเป็นรุ่นที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วผมเนี่ยก็ลองวัดขนาดแล้วนะครับตามที่เขาเขียนสเปคไว้นะก็คือมันสามารถที่จะใส่คู่กับเจ้าตัว Haco ได้นะครับก็เลยซื้อมาต้องบอกว่าราคาเนี่ยมันแค่หลักสิบเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวไปลองใช้งานดูกันอ่านี่ก็คือปลั๊กของเรานะครับอืมแล้วก็คือนี่ตัวเนี่ย cover ปึ๊บสามารถที่จะ วางลงไปอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่า <laughs> เจ้าตัวนี้เนี่ยผมเจอปัญหาแล้วครับบังเอิญว่าด้านข้างเนี่ยมันติดขอบกระจกนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเลยผมไม่สามารถที่จะใช้งานเจ้าตัวฝานี้เนี่ยได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดติดเนี่ยคุณอาจจะต้องติดแบบลอยๆออกมาหน่อยนะครับนี่ก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะติดใช้งานนะครับว่าอีนี่ติดไว้งี้ เปิดใช้งานนะครับนี่อ่ะ ก็คือต้องบอกว่าเรา ไม่ได้ดูในส่วนของบ้านเรานะครับนี่เราก็เลยเกิดปัญหาหน้างานนี้นะครับก็คือ ทั้งนี้เนี่ยจะเอาไว้ตรงนี้ออกก็คงไม่ได้นะครับก็โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ